สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำ2สิง2คู่หูคู่ perfect เลยนะครับ วันนี้จะมา unbox ให้ดูกันนะฮะ กับเจ้าคีย์บอร์ด BlackWidow V3 ในสวิตช์ที่ Razer ทำเองนะครับ เป็น Razer Yellow Switch สีเหลืองนี่ Yellow แน่นอนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดที่มาในลักษณะปุ่มกดเป็น Mechanical แบบ Linear นะครับ ปุ่มกดแบบลั่นไวมาพร้อมกับการตอบสนองที่รวดเร็ว และแน่นอนนะครับ ด้วยชื่อชั้นของ Black Widow นะครับ หลายๆ คนคงคุ้นเคยกันดีและหลายๆ คนน่าจะผ่านมือคีย์บอร์ดซีรีส์นี้มาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเมาส์นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ Viper นะครับจากทาง Razer ใน Viper 8K นะครับ เมาส์ที่มีในเรื่องของ Report Rate Polling Rate ที่ไวที่สุดในโลกนะครับ นั่นก็คือ Report Rate และ Polling Rate 8,000 Hz นั่นเอง ถือว่ารวดเร็วดุจจรวดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องดูโฉมหน้าค่าตากัน เราเริ่มจากเมาส์กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเมาส์นะครับก็จะมาในกล่องสีเขียวตัดสีดำนะครับ ด้านหน้าของตัวกล่องเองนะครับ ก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับ แบบนี้เลยนี่ตัวเมาส์ทรงจะเป็นทรงแบบ Viper นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทรง Universal ใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เซนเซอร์ของเขาเป็น Focus Plus นะครับ 20,000 dpi นะครับ มีความรวดเร็วในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Report Rate หรือ Polling Rate ของเขา 8,000 Hz หรือ 8K นั่นเองนะครับ ไฟ RGB นะครับจาก Razer Chroma ที่จะเปล่งประกายอยู่บนบริเวณตัวเมาส์และด้านล่างนะครับก็จะเป็นคำนิยามของตัวเมาส์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เด็ดมากหลายๆคนอยากให้รีวิวกันวันนี้ถึงเวลาของเขาสักทีนะฮะ ผมดองตัวนี้ไว้นานมากนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมก็ยาวปล่อยไหลยาวเลยจนลืมนะฮะเพิ่งไปรื้อเจอก็เลยมารีวิวกันในวันนี้นะฮะก็จะมีในฝั่งของตัว onboard memory ด้วยนะครับ ตัวสายเองนะครับก็จะเป็น speed flex cable นะครับ ซึ่งเป็นสายที่แรงต้านแรงตึงน้อยทำให้ใช้งานได้สะดวกนะครับ ตัวเซนเซอร์นะครับเป็น Focus Plus แล้วก็ตัว Switch นะครับจะเป็นตัว Switch ของ Razer แบบ Optical นะครับใน Generation ที่ 2 เขาบอกว่าลั่นไวขึ้นด้วยนะฮะ มีปุ่มกดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มที่สามารถโปรแกรมใส่เข้าไปได้ ได้ 5 โปรไฟล์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักตัวเมาส์อยู่ที่ 71 กรัมเท่านั้น ถือว่าน้ำหนักเบามากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าด้านในของตัวเมาส์หน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรแพ็กเกจของ Razer ก็จะมาในลักษณะประมาณนี้นะครับเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเมาส์อยู่ในกล่องสีน้ำตาลแบบนี้ และ พามเมาส์ก็จะอยู่ในถุง พร้อมกับสายแบบนี้ตัวนี้นะครับเสียดายนะฮะไม่ใช่เป็นเมาส์ไร้สายแต่ประการใดนะครับเป็นเมาส์มีสายเนาะเพราะว่าด้วยความที่ polling rate มันเยอะนะครับมันก็ต้องใช้เรื่องของกำลังไฟเข้ามาเกี่ยวข้องแบบไร้สายอาจจะมีกำลังไฟที่ไม่พอรวมไปถึงในเรื่องของการส่งสัญญาณด้วยอาจจะทำให้แบตหมดไวได้นะครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับนี่เขามีมาให้3ชิ้นแบบนี้ ตัวเมาส์อยู่ในซองแบบนี้นะครับเป็นซองผ้าเนาะ นี่ RAZER Viper นั่นเองโฉมหน้าค่าตาของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทรงก็จะเป็นแน่นอนครับหลายๆคนคงทราบกันดี Viper ก็จะเป็นเมาส์ที่ได้รับความนิยมมากๆมีทั้ง Viper Ultimate Viper Mini แล้วก็ตัว Viper รวมถึงตัวนี้จะเป็น Viper 8K นั่นเองทรงก็คล้ายๆกันส่วนตัว ADBIG เนี่ยจะใช้เมาส์ Viper อยู่ครับแต่จะเป็น Viper Ultimate ที่เป็นไร้สายนั่นเองนะครับตัวนี้จะสังเกตเห็นทรงเมาส์เนาะจะเข้าได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับมียางรองทางด้านซ้ายและด้านขวาปุ่มกดนะครับทั้งหมด8ปุ่มแล้วก็จะมีไฟ RGB อยู่บริเวณด้านหลังคอยเปล่งประกายออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบไฟให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยตัวเมาส์ก็จะเปล่งประกายออกมาแบบนี้นะครับเป็น RGB นะฮะ Chroma RGB นะ ทรงนะครับเชฟไม่ต้องพูดถึงนะครับผมใช้อยู่ประจำเข้ามือมากๆสำหรับเมาส์ตัวนี้เล่นเกมรับรองได้เลยว่า20 คิวหมายถึงคนอื่นเขาคิวเราอะนะ <laughs> แล้วก็ปุ่มกดด้านซ้ายด้านขวาใช้งานได้สะดวกนะครับ scroll เมาส์ต่างๆตรงนี้คลิกซ้ายคลิกขวา บอกได้เลยว่าลั่นไวแน่นอนตามสไตล์ของตัว Razer Switch นะครับซึ่งเป็น Optical Switch ที่เขาบอกว่าลั่นไวมากกว่าตัว Switch นะครับที่เป็น Mechanical ทั่วไปถึง3เท่าด้วยกันนะครับคลิกได้70ล้านคลิกด้วยกันโอ้โหโหดมากนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว feet เมาส์นะครับที่เป็นตัว PTFE นะฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณด้านในนะครับ feet เมาส์ด้านล่างแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ DPI นะครับจะอยู่บริเวณด้านล่าง จับ ถนัดมือมากๆนะอย่างที่บอกไปผมใช้เมาส์ Viper อยู่แล้วแต่เป็นตัว Ultimate นะครับน้ำหนักชัดเจนว่าน่าจะเบากว่าตัว Ultimate ด้วยเท่าที่จับดูก็ พอสัมผัสได้นะครับเพราะตัว Ultimate มันมีแบตในตัวเนาะ นี่ฮะเข้ามือสุดๆไปเลยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Black Widow นะครับ V3 หรือ V3 นะครับเวอร์ชันที่ 3 นั่นเองสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดรุ่นยอดนิยมนะครับที่ทำให้ Razer เนี่ยมีทุกวันนี้ได้เพราะเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ในประเทศไทยเลยนะเมื่อก่อนหลายๆคนใช้กันเยอะมากๆนะครับหลายๆคนใช้ตัวนี้กันเป็นคีย์บอร์ดตัวแรกเลยในชีวิตก็ว่าได้ที่เป็น mechanical ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ค่าตัวจะอยู่ประมาณสัก 3,000 นิดหน่อยนะครับประมาณสัก 3,200 กว่าบาทนะครับจุดเด่นของเขานะครับเป็นตัว Yellow Switch นะฮะระบุเอาไว้ตรงนี้เป็น Razer Yellow Switch นะครับเป็นสวิตช์ในรูปแบบของ Linear แล้วก็แน่นอนนะครับการลั่นของเขาถือว่าไวมากๆนะครับมีระยะการตอบสนองนะฮะอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักการตอบสนองอยู่ที่ 45 กรัม ถือว่ากดได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับจุดเด่นของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือเรื่องของสีสันนะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับมีในเรื่องของตัว keycap นะครับที่เป็น Double Shot แต่เป็น ABS Double Shot นะครับตัวสวิตช์จะเป็นสวิตช์ Razer Yellow Mechanical Switch นะครับซึ่งเป็นฝาครอบใสทำให้แสงเปล่งประกายออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวคีย์บอร์ดสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะที่สำคัญเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีแผ่นรองข้อมือมาให้ด้วยนะครับ แจ๋วไหมล่ะและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัวฐานของเขานะครับเป็นอลูมิเนียมอีกด้วยนี่คือแน่นอนคู่มือนะครับ และ ตัวคีย์บอร์ดก็จะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูกันอยู่ข้างในแพ็กเกจตรงนี้ มีฝาครอบกันฝุ่นมาให้ เอาตรงนี้ออกก่อน ฝาครอบกันฝุ่นนี่แน่นมาก อ๋อต้องยกมาทั้งอันเลย แบบนี้ ยกขึ้นมา นี่ฮะก็จะเจอกับแพ็กเกจ ข้างในที่เป็น กันกระแทกมานะครับต้องดึงออกมาแบบนี้ ก็เจอกับที่รองข้อมือ และตัวแป้นพิมพ์นะครับตัวแป้นพิมพ์เองไม่ได้หนักนะไม่ได้หนักไม่ได้หนัก สายนะครับไม่ใช่ SpeedFlex นะฮะทำให้มันจะมีแรงตึงแรงต้านอยู่บ้างตรงนี้ มันไม่ได้ยืดหยุ่นเท่ากับตัวสาย SpeedFlex บนเมาส์ Viper นะครับที่เป็นตัว Viper 8K ถ้าสังเกตกันดู สายมัน จะยืดหยุ่นได้ไม่เหมือนกันนะครับเป็นสายแบบจะแข็งๆหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับเป็นที่รองข้อมือ ต้องบอกว่า ใครที่ อยากจะรักษาสุขภาพแขนของตัวเองนะครับใช้ตัวนี้ก็จะช่วยได้เป็นที่รองข้อมือจาก Razer นั่นเองนะครับนี่ไม่ใช่แม่เหล็ก วางเฉยๆไปแบบนี้เลย รองข้อมือแบบนี้ นะครับส่วนตัวแป้นพิมพ์เดี๋ยวเราจะลองเสียบไฟกันดูนะฮะเพิ่มเติมกัน ว่ามันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับอ๋อ นี่คือตัวแป้นพิมพ์นะฮะ RAZER BLACKWIDOW V3 Yellow Switch มองแบบนี้ก็ว่าสวยแล้วนะครับตัวแป้นพิมพ์เองก็จะเป็นแป้นพิมพ์ที่มีแป้นภาษาไทยนะครับแต่ภาษาไทยของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ภาษาไทยแบบไฟลอดนะครับจะเป็นการสกรีนนะฮะดังนั้นต่อให้เป็น double shot ก็ตามนะครับแต่ใช้ไปนานๆเข้ามันต้องมีลอกมีเลือนบ้างแหละในฝั่งของภาษาไทยแต่สำหรับฝั่งของตัวหนังสือนะครับที่เป็นการทำ double shot ไว้จะไม่เลือนลางนะครับยกเว้นภาษาไทยที่อาจจะ เลือนลางไปบ้างตามกาลเวลานะครับสีสวยมากจริงๆนะครับสำหรับแป้นพิมพ์ตัวนี้น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับตัววัสดุก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็ตัวฐานจะเป็นอลูนะครับอลูมิเนียมเนาะ แป้นพิมพ์เป็น QWERTY ลักษณะการจัดวางนะครับจะเป็นสไตล์แบบ ergo นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว keycap ต่างๆนะครับการเว้นระยะต่างๆจะใช้เป็น standard มาตรฐานได้เพราะว่าไซส์จะเป็น 1.25U เท่ากันหมดนะครับในฝั่งบริเวณด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น Wheels นะครับสำหรับปรับเพิ่มลดเสียงแล้วก็เป็นตัวมัลติมีเดียที่สามารถตั้งค่าได้นะครับในฝั่งนี้ตั้งค่าผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับของ Razer Synapse 3 ได้เลยนะฮะตัวแป้นพิมพ์ก็แน่นอนครับเป็น Full Size ดังนั้นก็จะมีในฝั่งของตัว Numeric ปุ่มลูกศรและปุ่มต่างๆอย่างครบครันจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของแสงสีของเขานะครับสังเกตเห็นไหมครับว่า ความงดงามของไฟ ดุเด็ดเผ็ดมันมากสวยจริงๆแซ่บมากนะครับแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ดูตัวแป้นพิมพ์สิฮะเป็นแป้นแบบลอยนะครับทำความสะอาดได้ง่ายและอย่างที่ผมแจ้งไปตัวสวิตช์นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับจะเป็นสวิตช์ใส แบบที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับและแน่นอนว่าในส่วนของการแต่ง keycap นะครับสามารถทำได้ด้วยเพราะเขาจะเป็นตัวที่มีเครื่องหมายบวกนะครับสามารถเอา keycap แต่งมาได้นะฮะ ง่ายๆสบายๆเลย เสียงของเขานะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดเองนะฮะที่เป็นตัวคีย์บอร์ด linear หุ้ยเสียงดีทีเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ลองฟังกันดูนะฮะจะเป็นเสียงการพิมพ์ เสียงค่อนข้างละมุนนะฮะ ด้วยความที่เขาเนี่ยจะเป็นตัวคีย์บอร์ดในลักษณะ linear นะครับ เป็นแบบ silent ด้วย อาจจะไม่ได้เงียบแบบ 100% นะฮะ แต่เป็นเสียงที่มีการรบกวนต่ำนะครับ ส่วนเสียงของเมาส์เองเดี๋ยวเรามาฟังกัน นี่ scroll นะฮะ Back forward เสียงก็จะค่อนข้างลั่นนะครับในส่วนของตัว เมาส์นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับจะมาทรงเงียบนะฮะค่อนข้าง contrast กันดีทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือทั้ง 2 ตัวนะฮะที่วันนี้เรามา unbox ให้ดูกันนะครับสำหรับเมาส์ Viper 8K นะครับ แล้วก็ในฝั่งด้านซ้ายมือของผมนะฮะก็คือคีย์บอร์ดนะครับ BlackWidow V3 นะครับในเวอร์ชัน Yellow Switch ในมุมมองของผมนะฮะ ด้วยความที่เป็น Viper นะครับ อันนี้มันเข้ามือผมอยู่แล้วนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันก็คือในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์ของเขาเอ่ยที่เป็นตัว Focus Plus อันนี้ผมได้สัมผัสมาอยู่แล้ว ตัวสวิตช์ Optical Switch อันนี้ดีจริงนะครับ ไม่เบิ้ลแน่นอนนะครับ ยกเว้นถ้าพังก็คือพังเลย แต่มีประกันให้ 2 ปีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพิสูจน์คือ polling rate นะครับ หรือ report rate เนี่ยที่เป็น 8,000 Hz เนี่ย เวลาใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอันนี้ ADBIG ขอไปลองใช้งานแบบ real use จริง ๆ ดูก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับ ส่วนตัวคีย์บอร์ดเอง ด้วยการดีไซน์ของเขานะครับ โดยภาพรวมก็มันเป็น standard ของทาง Razer อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวคีย์บอร์ดของ Razer หรือในรูปแบบ OEM ต่างๆ ยี่ห้อดังๆนะฮะ ก็เข้ามือได้ไม่ยากนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องไปลองสวิตช์ที่เป็น Yellow Switch ดูเอานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาตีบวกเพิ่มเติมเข้ามาได้ก็คือในเรื่องของ scroll ตรงนี้นะครับนี่ฮะที่สามารถคลิกได้ด้วย เป็นตัวปุ่ม multimedia key ได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ใช้ประโยชน์ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ที่ผมจะลืมพูดไปไม่ได้เลย ก็คือในเรื่องของการเก็บสายนะครับ ที่สามารถเก็บสายได้ค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะมีร่องเก็บสายนะครับ ให้สายออกไปทางด้านซ้าย ด้านขวาได้อย่างสะดวกสบายหรือตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับในรูปแบบ องศาต่างๆที่เราเลือกได้นะครับ 6 องศา 9 องศา แล้วก็องศาตามปกติของตัวแป้นพิมพ์นะครับ แบบนี้กันได้เลยตามสะดวกตามการใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ไปจัดหากันได้เลยนะครับ ทั้งตัวแป้นพิมพ์นะฮะ อย่างตัว BLACKWIDOW V3 นะฮะ แล้วตัวเมาส์ Viper 8K นะครับ วันนี้ก็มา unbox ให้ดูกัน พรีวิวให้ดูกันนะครับ สนใจจัดกันได้นะ อีกหนึ่งเมาส์ที่น่าจะคุณภาพดีเลยนะครับ คีย์บอร์ดที่สวยงามใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย ราคาไม่ได้สูงมากด้วย ประกันจาก Synnex ด้วยนะครับ เมาส์และคีย์บอร์ดจาก Razer นะครับ combo โตโหดเลยก็ต้องขอบคุณทาง Razer ด้วยที่เอื้อเฟื้อตัวคีย์บอร์ดและตัวเมาส์มาให้ได้ unbox preview กันในวันนี้ครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ